1,300ไหมอ๋อ1,030ขอบคุณครับ วันนี้มาเติมน้ำมันนะทุกคนวันนี้ก็ เป็นอะไรที่ มีความสุขนะครับหลังจากที่พี่ดิวได้กลับบ้านมานะครับกับ แฮปปี้มีความสุขเนาะพี่น้องนะครับก็ให้กำลังใจ ทุกๆคนนะครับใครได้ดูคลิปนี้นะครับวันนี้ก็จะ ได้มีรอยยิ้มอย่างแน่นอนนะครับ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
แบงค์อายุเท่าไหร่
สาม31ครับ
30
31ครับ
31แบงค์ทำงานนานยัง
ก็นานแล้วครับ
ได้วันละเท่าไหร่
วันละ300
300เข้างานกี่โมงถึงกี่โมงแบงค์
เข้างาน เที่ยงถึง4 ทุ่มครับ
อ่ะ อันนั้นเป็นของแบงค์แล้วอันนี้เป็นของแบงค์ ที่ให้
ครับ
สู้ๆนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจับมือนั่นน่ะ สู้ๆ
ครับ
ครับอยากบอกอะไรกับพี่ อยากขอบคุณอะไรกับพี่
<laughs> ขอบคุณมาก จะสู้ๆครับ
เก่งที่สุดแล้วฮิวใจนะ
ครับ ครับ
ครับ บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับ รู้จักพี่ดิวเปล่า โอ้ เมื่อกี้น้องอะไรน้องมาหาพี่หน่อยสวัสดีครับอันนี้น้องอะไรนะ
แบงค์ครับ
น้องแบงค์เมื่อกี้อ่ะพี่ดิวให้กำลังใจน้องแบงค์ก็เลยแบบว่ามีเพื่อนกี่คนวันนี้มีกี่คน มาอยู่ในคลิปพี่หน่อย โอเค โอเค โอเคเห็นหมดไหมพี่กอบ
ไม่เห็นหมด
โอเค วันนี้อยากมีคำถามวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยแต่ก็สู้ไหม
สู้ครับ
วันนี้ขอฮิวใจให้นะครับ1 2 3หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพันเฮ้เฮ้พูดอย่างนี้นะครับ1 2 3หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพันเฮ้เฮ้หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพันเฮ้เฮ้หากว่าเรากำลังมีสุข มีสุขอะไรนะ มีสุขหากว่าเรากำลังมีสุข
อะไร ไม่รู้ <laughs>
ไม่มีความทุกข์ระบายทุกสิ่ง
เอาใหม่
อย่ามัวประวิงอยู่กับพี่ดิวจงตบมือพัน ขอให้กำลังใจกันจงตบมือพันเฮ้เฮ้ขอให้กำลังใจกันจงตบมือพันเฮ้เฮ้ ให้กำลังใจกันให้กำลังใจนะครับดีใจไหม นะหิวใจให้นะ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรต่างๆนานาแต่วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วมีความสุข แล้วก็วันนี้สิ่งที่พี่ดิวเอาให้ก็ขอให้เอาไปซื้อกับข้าวอะไรก็ได้เข้าบ้าน แล้วก็กินให้อิ่มนอนให้หลับ แค่นั้นเลยขอบคุณครับ เราจงตบมือพันเฮ้เฮ้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย